ใครเป็นแฟน Nintendo นะครับเรายังมีอีก สอง เกมใหญ่ปลายปีให้เล่นกันนั้นนะครับใกล้จะออกแล้วก็คือ Kirby Air Riders หลายคนที่เป็นมือใหม่นะครับก็อาจจะเห็นว่าเป็นเกมรถแข่งเหมือนกัน ถ้าเทียบกับ Mario Kart World ที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็อาจจะสงสัยนะครับว่าซื้อเกมไหนดี เพราะว่าตัว Mario Kart World นะครับถ้าเกิดซื้อเป็นแบบ bundle เนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาดีมากนะ แต่เห็น trailer นะครับของเกม Kirby Air Riders มาก็รู้สึกว่าอยากเล่น อยากรู้ว่าโทนมันต่างกันหรือเปล่า ลองไปเล่นตัว Beta Test มาแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าอย่าให้ภาพลักษณ์ของเกมนี้หลอกท่านผู้ชม เกมนี้ต่างกันอย่างสุดๆเลยนะครับผม ถึงแม้จะดูเป็นเกมรถแข่งเหมือนกันนะ ว่า Kirby Air Riders เนี่ย จริงๆ มันคือเกมรถแข่งนะครับที่ให้เราต่อสู้ ในความหมายก็คือท่านผู้ชมไม่ต้องบังคับกดเดินหน้านะครับ รถเนี่ยจะไหลไปเอง แต่ว่าเราสามารถกด boost ได้ แล้วก็สร้างการ drift ได้นะครับ แล้วก็แน่นอนเนาะพอเป็นเกมรถแข่งเนี่ยใครชนะก็คือคนที่เข้าอันดับหนึ่งก่อน แต่กลไกของเกมเนี่ยมันต่างกับตัว Mario Kart World ตรงที่เกมนี้มันคือเกมรถแข่งต่อยตีนะครับผม ความมันของเกมนี้เนี่ยคือท่านผู้ชมเข้าไปใกล้ศัตรูใช่ไหมแล้วก็บวกกันได้ แต่ว่าการบวกกันเนี่ยก็ต้องเก็บของมาก่อนนะครับเหตุที่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็เพราะว่าผู้ที่สร้างเกมนี้นะครับก็คือ staff ที่อยู่เบื้องหลังเกม Smash Brothers เกมต่อยกันนะครับที่คลาสสิกมากๆของตัว Nintendo Switch แล้วก็สิ่งที่โดดเด่นอีกอันหนึ่งลุงแมวว่าแตกต่างจากตัว Mario Kart World ก็คือตัวกราฟิกนะครับลุงแมวว่า Kirby Air Riders เนี่ยมีตัวกราฟิกที่มีรายละเอียดมากกว่า แล้วก็บางฉากเนี่ยถึงกับต้องร้องว้าวออกมาเลยนะ สวยงามจริงๆครับ แน่นอนว่าไม่ได้เป็นสวยงามสมจริง แต่มันออกไปทางการออกแบบ track ต่างๆเนี่ยมันเหนือจินตนาการนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับ speed ของเกมเนี่ยก็เร็วมากเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดใครเวียนหัวง่ายอันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้นิดนึงลุงแมวว่า Mario Kart World น่าจะเหมาะกับมือใหม่ หรือว่าคนที่หัดเล่นเกมมากกว่าครับ อันนี้เนี่ยออกจะโหดนิดนึง มีความเหวี่ยงนะ เกมนี้มีความหลากหลายมากนะครับคุณผู้ชมสามารถเลือกตัวละครได้มากมาย แล้วก็มีค่า stat ที่ต่างกัน แล้วก็ยังสามารถเลือกตัวรถได้ด้วยนะครับ ตัวรถเนี่ยก็มี stat ที่แตกต่างกันเหมือนกัน แล้วก็การบังคับนะครับที่ตอนแรกดูเหมือนจะง่ายๆ เพราะว่าเราไม่ต้องกดเดินหน้าในการให้รถเดินหน้าไปด้วยซ้ำแต่ว่าจริงๆก็มีความลึกนะครับ แล้วก็สามารถเล่นออนไลน์ได้นะ เล่นออฟไลน์ก็ได้ ก็ถ้าเกิดใครหาเกมเล่นกับคนในครอบครัวนะครับน้องๆหนูๆ หรือว่าคุณแฟนนะครับ เกมนี้เนี่ยสามารถเล่นเป็น Couch Co-op ได้นะ ก็คือนั่งเล่นที่โซฟาหน้าทีวีด้วยกันครับผม เป็น Family Time ที่เข้มข้นแน่นอน แล้วก็แน่นอนนะครับ เกมนี้เป็น Exclusive เฉพาะ Nintendo Switch สอง เท่านั้น อยากสัมผัสความแรงความสนุกของ Nintendo Switch สอง เป็นยังไงนะครับ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะลุงแมวขอขอบคุณร้านติ้นด้วยนะครับ ที่สนับสนุน short clip แบบนี้ลุงแมวใส่เกมไว้ในตะกร้าแล้วนะครับ ไปสนับสนุนกันได้ สนับสนุนร้านติ้นก็เหมือนสนับสนุนลุงแมวนะครับ